มาซ่อมเครื่องดูดฝุ่นกันครับเพื่อนครับ ของ Electrolux นะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวรุ่นอะไรเดี๋ยวผมใส่แว่นนิดนึงครับเพื่อนครับ เอ่อ ตัวนี้เป็น Electrolux โมเดล สามห้าหนึ่งห้า เอช ที นะครับ แซด บี สามห้าหนึ่งห้า เอช ที นะเพื่อนครับ ก็ สิบแปด โวลต์ ดี ซี นะครับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์กินไฟนะครับ แล้วก็ input ในการชาร์จ ยี่สิบห้า โวลต์ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะเพื่อนครับ อาการที่ได้รับแจ้งก็คือ เป็น ชาร์จเข้าแต่ว่าเปิดไม่ติดกรณีแบบนี้นะเพื่อนครับ ของใครนะครับที่เป็นขึ้นกรณีแบบนี้นะ แล้วก็ มีไฟนะครับ สามารถวัดตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวลูกเขานะครับ มันจะเป็นเหมือนตัวจิงโจ้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นจิงโจ้เขาว่าได้ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวลูก แล้วก็เอาไปเสียบใส่ตัวแม่นะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวผม ซ่อมเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่า ตัวแม่เขาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า ลูกค้าส่งมา ส่งมาทั้งหมดเลยนะ <laughs> ส่งมาเยอะ เพื่อนดูนะว่ามีไฟนะครับ นะครับ ไฟเขา สิบแปด โวลต์ ดี ซี นะครับ มีไฟเต็มนะครับ สิบเก้าจุดหนึ่ง ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีนะเพื่อนครับ เห็นไหมครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมได้ แกะน็อตออกมาแล้วนะเพื่อนครับ มาดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนครับ ครับ นี่ครับเพื่อนครับ ชุดบอร์ดของ Electrolux นะครับ งานเขาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ผลรวมของ แบตที่บอร์ดนะครับ เมื่อกี้เราดูในเรื่องของฝั่งชาร์จนะครับ ดูผลรวมของฝั่งบอร์ดนะครับ ยี่สิบจุดหก นะครับ แสดงว่าแบตเตอรี่เขาดีมากนะ ลองสุ่มแบตเตอรี่สักก้อนหนึ่งครับ ว่าจะมีไฟเท่าไหร่นะครับ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ไฟเขาเต็มหมดเลยนะ ระบบการชาร์จเขาดีเยี่ยมนะครับ แต่ทีนี้ประเด็นคือว่ากดแล้วมัน ไม่ทำงานเห็นไหมนะคือผมกดแล้วมันอยู่แค่นี้ นะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นที่ ไอ ซี สั่งจ่ายไม่ทำงานนะครับ ชิป ชิป control ของตัวบอร์ดไม่ทำงานนะ ของใครที่เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปฝืนซ่อม ไม่ต้องไปหาอะไรอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่มี นะครับ Electrolux มันไม่มีครับ นะครับ เพราะผมลองหาแล้วนะ ก็ไม่แน่นะ บางท่านอาจจะอาจจะหาได้ก็ได้ เพื่อนช่างบางท่านอาจจะหาได้นะครับ แต่สำหรับช่างเองแล้วผมก็ หาแล้วไม่มีครับเพื่อนครับ เราจะแกะให้เพื่อนดูนะครับ รายละเอียด รายละเอียดของบอร์ดนะครับ ที่ทำงานหมดเลยนะครับเพื่อนครับนี่วัดมาแล้วครับเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้ก็เสียนะครับเนี่ย ไอ ซี สั่งจ่ายตัวนี้เสียนะครับ คืองงตัวเองอะพูดง่ายช็อตอะพูดง่ายๆนะครับ พอเรากดไปเขาไม่ ไม่ทำการ control ชุดคำสั่งนะครับปกติมันจะ control คือกดครั้งหนึ่งก็ก็เปิดนะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเร่งเบอร์นะครับเพื่อนครับ แต่ตอนนี้คือไม่ทำงานไม่ติดอะไรเลยนะเพื่อนครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เพื่อนครับนะครับ ฉะนั้นหลักการซ่อมในวันนี้ก็คงจะต้องโมอย่างเงี้ยนะเพื่อนครับ อันนี้จะเดี๋ยวจะพาโมนะใครมีแบบนี้จะพาโมนะครับ ว่าจะต้องทำแบบไหนนะสำหรับการโมของ Electrolux นะ เพราะว่าเครื่องหนึ่งก็เอาการนะเพื่อนครับ Electrolux เนี่ยรุ่นนี้นะ พอเป็นรุ่น Transformer หรือว่ารุ่น ตัวจิงโจ้นี่เป็นตัวลูกเขานะครับ พอไปเสียบตรงท้องก็นะ ก็สามารถควบคุมควบคุมที่ตัว ด้ามจับตัวใหญ่มันได้นะครับ อ่ะกรณีแบบนี้นะครับ ไฟมาเต็มแบตไม่เสียมอเตอร์ ก็ไม่น่าเสียนะครับ หลักการ โมนะครับเพื่อนครับ ก็ง่ายมากครับ เดี๋ยวใส่ใส่ตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวล็อกบอร์ดนะครับนะครับ เป็นตัวล็อกบอร์ด ใส่ไปไว้ก่อน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะครับ แต่ เปิดให้เพื่อนดูเฉยๆว่าบอร์ดเขาเป็นอย่างนี้นะ กดไปก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ อ่าลืมอธิบายส่วนหนึ่งครับ นะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับ เขียน M บวก M ลบนะครับ ก็จะเป็นส่วนของมอเตอร์นะเพื่อนครับเนี่ยส่วนของมอเตอร์นะ เดี๋ยวจะต้องถอด ถอดผมก็ลืมไปนะเนี่ยยังไม่ได้วัดในส่วนของตัว ตัวมอเตอร์ครับว่ามอเตอร์เขายังทำงานอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องถอดออกมาดูครับ แต่มอเตอร์มันเสียยากนะเพื่อนครับ เดี๋ยวผมจะถอด ถอดขั้ว ของมอเตอร์บวกลบออกมาดูนะครับ เดี๋ยวดูว่าลบก็ใช้สีดำไหมอ่าลบใช้สีดำแดงดำถูกต้องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะวัดเรื่องของมอเตอร์ก่อนครับ ถ้าเกิดมอเตอร์เขา ใช้ไม่ได้นี่ถือว่าจบเลยนะครับเพื่อนครับ คงจะไม่โมไม่ซ่อมไม่อะไรทั้งนั้นครับ ส่งคืนอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดมอเตอร์ยังใช้ได้มันยังสามารถที่จะโมได้นะ นี่กันเพื่อนครับ กลับมาอีกทีนึงผมก็ รื้อออกมานะครับ ถอดตัว มอเตอร์ออกมานะครับ เพื่อ เพื่อที่จะมาเช็คว่า มอเตอร์เขา ขาดหรือเปล่านะครับทำงานปกติไหมนะครับ เพราะว่า ก่อนที่เราจะโมเนี่ยก็ถือว่ามอเตอร์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ก็ตั้งไปที่ย่านวัดไดโอดครับ นี่ครับ หรือว่าจะตั้งไปที่โอห์มก็ได้ครับ สองร้อย สองร้อยโอห์มนะครับ ปรับไปนี้เห็นไหมครับ มอเตอร์เขาไม่ได้ขาดนะครับ หรือว่าจะตั้งเป็นแบบมีเสียงก็แบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมก็ใช้ได้ครับ แสดงว่ามอเตอร์ก็ใช้ได้นะครับ พอเราถอดมอเตอร์ออกมานะเพื่อนครับ ตัวนี้มีไฟจัดเต็มเลยนะเพื่อนครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราก็ เช็ค เช็คในที่นี้คือ อ่ะมองเห็นไหมมองเห็นน่าจะมองเห็นนะครับ ผมจะ เอามิเตอร์นะครับ จิ้มตรง เอาไม่ใช่ เอามิเตอร์นะครับ จิ้มตรงส่วนของมอเตอร์นะครับ ตรงจุดนี้นะเกิดมองเห็นนะ แล้วผมจะเอามือนิ้วก้อยผมนะ กดสวิตช์ลงไปนะเพื่อนครับ เรามาดูว่า ไอ ซี สั่งจ่ายมันเสียจริงหรือเปล่านะครับซึ่งซึ่ง Electrolux เพื่อนจะสังเกตว่า เขาไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรครับนะครับ ไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งมันมันก็คือซ่อมไม่ได้นะครับเพื่อนครับ พูดง่ายๆคือต้องติดต่อศูนย์อย่างเดียว ซึ่งซึ่งติดต่อไปแล้วศูนย์เขาก็ บอกให้ยกบอร์ดซึ่งมันมันราคาครึ่งหนึ่งของตัวเครื่องเลยนะเพื่อนครับ อ่ะเพื่อนดูนะ ผมกดนะครับ เพื่อนจะสังเกตถ้าเกิดผมกดจะมีไฟออกมา แล้วเพื่อนสังเกตว่ามีไฟมาป้อนที่มอเตอร์ไหม เห็นไหมครับเนี่ยมีไฟแล้วเห็นไหม แต่ไม่มีไฟมาป้อนที่มอเตอร์เลยนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ไม่มีทางที่จะติดนะครับ ก็ มอเตอร์ใช้ได้แล้ว ทีนี้ก็เข้าสู่ของการโมนะครับ โมผมก็จะใช้เลือกเลือกตำแหน่งที่มัน มีไฟสูงสุดนะครับ ในที่นี้ ในที่นี้ผมจะตัวนี้มันทั้งหมดมันยี่สิบกว่าโวลต์นะเพื่อนครับ ผมจะไม่ใช้ยี่สิบกว่าโวลต์นะเพื่อนสาเหตุอะไรที่ผมไม่ใช้ยี่สิบกว่าโวลต์เพราะว่า มอเตอร์ตัวนี้ มันเป็นชุดมอเตอร์ที่แปลงแปลง แปลงจากสิบสองโวลต์ให้เป็นให้รับแรงดันไฟได้ที่ยี่สิบกว่าโวลต์นะครับให้รับแรงดันไฟได้ที่เท่าไหร่ละสิบแปดโวลต์ นี่ครับเพื่อนครับสิบแปดโวลต์นะ ผมว่าจะมองเห็นนะครับนี่ครับ โฟกัสไหม นี่ครับ สิบแปดโวลต์เช็ดเจ็ดอันนี้นิดหนึ่งนะครับนี่ครับตรงจุดนี้นะครับสิบแปดโวลต์นะครับ นี่ครับ มันก็เลยแบบว่า ก็คือเจ้าตัวนี้นะเหมือนกับ บอร์ดชุดที่เขาควบคุมตัวมอเตอร์นี่ก็เสียนะเหมือนครับ อันนี้คือผมวัดนอกรอบนะมันเสียนะอันนี้ C ผมเอา เอามาเปลี่ยนใหม่นะครับก่อนหน้านั้น C เขาก็ระเบิดนะระเบิดพังไปเลยนะอันนี้คือผมเอามาเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าเกิดมอเตอร์มันใช้ได้ตำแหน่งที่จะเชื่อมก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับเพื่อนจะสังเกตว่ามันมีบวกมีลบนี่ครับ นี่ครับบวกลบอยู่ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับแต่ทีนี้พอเราเชื่อมตรงจุดนี้มอเตอร์ก็ไม่ทำงานนะครับ ผมเปลี่ยน C แล้วก็ยังไม่ทำงานนะครับซึ่ง มอเตอร์ก็ได้รับความเสียหายนะครับแผงวงจรตรงจุดจุดนี้ได้รับความเสียหายผมก็เลยต่อ ต่อตรงมาตรงจุดนี้นะครับพอต่อตรงเข้ามาเพื่อนเห็นไหมครับว่าเกิดเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์สิบสองโวลต์ครับเพื่อนครับ เป็นมอเตอร์สิบสองโวลต์นะครับ อันนี้ผมซ่อมตอนกลางคืนอาจจะเพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะมอเตอร์สิบสองโวลต์ นะครับ ชุดตัวนี้เป็นชุดที่แปลงแรงดันไฟนะครับจาก จากสิบสองโวลต์นะครับ จาก สิบแปดโวลต์ให้จ่ายเป็นที่สิบสองโวลต์นะครับมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนครับ ทีนี้เราเวลาเราจะโมมันจะเป็นระบบตรงกันนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาหาหาตำแหน่งของแบตนะครับมอเตอร์สิบสองโวลต์มอเตอร์ตัวนี้ สิบสองโวลต์ก็น่าจะรับได้อยู่ประมาณสิบสี่โวลต์เราจะเอาตำแหน่งที่สูงสุดนะครับ สิบสี่โวลต์ผมก็จะดู จะดูว่าตำแหน่งไหนที่สิบสี่โวลต์นั่นเพื่อนครับ ก็จับตรงจุดนี้แล้วก็จิ้มตามขั้วแบตนะครับ ตรงจุดไหนนะครับเพื่อนครับดูที่ มิเตอร์นะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ ถ้าเกิดผมเอาตรงจุดนี้ จะได้กี่โวลต์นะเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนครับ ต้องไปหาตำแหน่งนี้นะเพื่อนครับ ถ้าเอาตรงจุดนี้จะได้อ่า สิบสี่จุดสี่สอง นั่นเพื่อนครับ มันก็จะตรงกับมอเตอร์พอดีนะครับ แต่นี้ผมจะจะได้ประมาณสัก สิบสี่ โวลต์เพื่อความแรงนะมันครับ ความแรงในที่นี้หมายความว่าเวลาเราชาร์จเต็มใช่ไหมครับ ถ้าเกิดได้ประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า โวลต์ ซึ่งมอเตอร์มันรับได้นะครับ พอเวลาถ่านมันอ่อนลง จาก สิบห้า เหลือ สิบสี่ อย่างเงี้ย มันก็ยังมอเตอร์ก็ยังแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอา สิบสอง เลย เวลาเราใช้งานมันจะลดลง เหลือ สิบเอ็ด เหลือ สิบ เงี้ย มันจะ มันจะ drop ลงไปเลยนะเพื่อนครับ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนครับ โอ้ สิบหกจุดห้า แล้ว นี่ผมคิดว่าผมจะเอาตัวนี้นะเพื่อนครับ ก็จะต่อจากช่วงจุดนี้นะครับ นี่ครับ พอหลังจากนั้นน่าจะเป็น อันนี้ สิบสองจุดสี่ เหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาประมาณสัก สิบหก โวลต์นะเพื่อนครับ เพื่อป้อนให้มอเตอร์ สิบสอง โวลต์นะเพื่อนครับ อ่ะ ทีนี้ก็ เข้าสู่ในเรื่องของการโมเลย ทีนี้มอเตอร์ผม ผมจะ test มอเตอร์ ให้เพื่อนๆดู test เป็น สิบสอง โวลต์ก่อนแล้วกันนะเพื่อนครับ ก็บวกลบอยู่ตรงจุดนี้นะ อันนี้ผมจะจับ จับไว้นิดนึงนะ เพราะว่ามอเตอร์เขาแรงนะเพื่อนครับ พอตัวนี้เป็นมอเตอร์ต่อตรงแล้วครับ ไม่ผ่านชุด บี เอส นะครับ นี่ก็ปอกติดอยู่ ก็จิ้มไปตรงๆเลยครับเพื่อนครับ เพราะว่าเราต่อเป็น สิบสอง โวลต์แล้วนะเพื่อนครับ นี่ครับ มอเตอร์ก็จะดิ้นนะ ผมจะเอามือจับที่มอเตอร์แล้วจับตรงนี้นะเพื่อนครับ นี่ครับ ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะเพื่อนครับ แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะเพื่อนครับ ทีนี้ ผมก็จะเอามอเตอร์เนี่ยเข้าประจำตำแหน่งแล้วก็สู่ขั้นตอนของการโมครับ อันนี้ครับ ผมก็จะบอกรายละเอียดเป็น เป็นช่วงเป็นช่วงนะว่าผมทำอะไรไปบ้างนะเพื่อนครับ ที่เห็นสีแดงนี่คือ ผมจะต่อเป็น สิบหก โวลต์จ่ายไฟให้มอเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งมอเตอร์เขารับได้แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นสายของมอเตอร์นะครับ ก็จะต่อเข้ามาตรงจุดนี้นะครับ ส่วนสายของมอเตอร์อีกตัวหนึ่งตรงนี้นั่นเพื่อนครับ เห็นไหมครับ ผมจะต่อ ต่อออกมาสวิตช์ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งสวิตช์ตัวเก่านี่ผมจะไม่เอานะเพื่อนครับ สวิตช์ตัวเก่านี่ผมจะไม่เอานะเพื่อนครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะแกะไปเลยนะครับ มันก็จะอยู่ด้านนอกแบบนี้นะ เดี๋ยวผม นี่คือสวิตช์ที่น่าสัมผัสดี จะสังเกตว่ามันมี ทองแดงนะครับ นี่คือสัมผัสแบบว่า ไม่มีปัญหานะครับ จะเอาไว้ข้างในหรือว่าข้างนอกนะ ผมโมดูก่อนนะครับเพื่อนครับ ว่า จะไว้ข้างในหรือข้างนอกดีนะครับ มาต่อกันครับเพื่อนครับ เพื่อนบ้านเข้ามาพูดคุยด้วยนะครับ อาจจะตัดไปบ้างนะครับ ก็ต่อไปนะเพื่อนครับก็ ขั้วบวก เราผมเชื่อมมาที่ตัวถาดเลยนะครับก็เป็นสิบหกโวลต์นะครับ แล้วก็ผมจะทำการตัดสวิตช์ที่ ขั้วลบ นะเพื่อนครับนี่ผมเชื่อมขั้วลบมาแล้วนะครับบวกอยู่ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้คือส่วนของมอเตอร์นะครับพูดง่ายๆคือจะจ่ายไฟ เข้าไปที่มอเตอร์โดยใช้สะพานไฟตัวนี้ เพื่อนเข้าใจนะครับ ก็เป็นในลักษณะนี้ครับ ผมจะ เอาสวิตช์ไว้ด้านนอกนั้นเพื่อนครับที่แรกว่าจะไว้ด้านในตัวสวิตช์มันไม่พอกันเพื่อนครับ งานโมงาน เขาเรียกว่าอะไร ทำให้เครื่องมันใช้ได้ก็อาจจะไม่สวยงามเหมือนกับ เครื่องเดิมนั้นเพื่อนครับ ผมดูซิว่า ปิดแล้วมันสามารถ maintenance ที่ข้างนอกได้เลยไหมนะครับ ได้อยู่นะครับผมก็จะโผล่สายมาแบบนี้นะมันครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะปิดไป นี่ครับ ก็เหลือแค่เป็นการเชื่อมสวิตช์ แบบนี้นะเพื่อนครับ อย่าลืมนะครับ การโมนะครับสวิตช์ เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าหน้าสัมผัสของสวิตช์ต้องดีนะครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นการนำไฟ แรงดันไฟตรงๆครับผ่านสะพานไฟนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหม ทีนี้ผมก็จะ จัดการนะบัตรกรี เดี๋ยวใส่ตะกั่วตรงนี้ก่อนนะครับ ย้ำ ตะกั่วให้เยอะนิดนึงนะเพื่อนครับเพราะว่า ไฟมันวิ่งแรงครับ นะครับ เสร็จนะครับ อีกตัวหนึ่งนั้นเพื่อนครับ ก็เข้าตรงนี้เลยอ้าว ตกเฟรม นี่ครับ เวลาผมกดลงมามันจะต้องติดนั่นครับก็เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ สายขั้วลบมันเหลือเยอะ ก็เข้าไปไว้ข้างในครับเพื่อนครับ เพราะว่า พื้นที่ข้างในเขาเยอะอยู่แล้วครับ นี่ครับ ก็เก็บ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะหา สติกเกอร์สี ดำนะมาใส่นะครับ แล้วก็จะใส่ตัวปุ่มเปิดปิด นะครับ อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ มือไปโดนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ ผมลองเปิด เนี่ยปิดนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะ เอาละครับ ผมจะ ยึดน็อต เล็กๆตรงจุดนี้ครับสองตัวนะเพื่อนครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จนะครับ หลักการต่อนะเพื่อนครับ กรณีที่มอเตอร์ก็เสียด้วยนะครับ ชุดควบคุมมอเตอร์ก็เสียด้วยนะครับ ถ้าเกิดชุดควบคุมมอเตอร์ไม่เสีย เพื่อนสามารถต่อที่ขั้วไฟแรงดันสูงสุดของบอร์ดได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือแรงดันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ ถูกต้องไหมครับ กรณีที่ชุดควบคุมมอเตอร์เสียด้วยนะครับ ก็ จะกลายเป็นมอเตอร์ธรรมดาก็คือจาก จากมอเตอร์ที่รับแรงดันไฟได้ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ มอเตอร์เขาจะเป็น สิบสอง โวลต์ เราจะมาต่อโดยตรงไม่ได้ครับ จะทำให้มอเตอร์มันไหม้นะครับ ผมก็จะต่อต่อไฟกลางๆที่มอเตอร์เขารับได้ก็คือ สิบหก โวลต์นะครับ มันก็จะทำให้ แรงเฉื่อยมันน้อยลงนะครับ ถ้าเกิดต่อ สิบสอง โวลต์ก็มีจุดที่เป็น สิบสอง โวลต์ก็มี แต่แรงเฉื่อยก็จะเฉื่อยเร็วกว่านะครับ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จนะครับ เหลือ เหลือแค่ความสวยงามมาติด ให้เหลือแค่สวิตช์ให้สวยงามนะครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับ ก็เสร็จพร้อมส่งงานครับ ก็ ปิดแบบนี้นะเพื่อนครับ ระบบการชาร์จก็ใช้ตัวเดิมนะครับเพื่อนครับ เพราะว่าบอร์ด การชาร์จของเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของระบบการชาร์จนะครับ มีปัญหาแค่เรื่องของตัว ไอ ซี สั่งจ่ายนะครับ ไม่วิ่งไป ตัวมอเตอร์ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นที่บอร์ดตัวมอเตอร์ครับ เสียแล้วก็ย้อนขึ้นมาตัว ไอ ซี สั่งจ่ายนะครับ เพราะว่าช็อตลงมา ทั้งบอร์ดควบคุมมอเตอร์แล้วก็ ไอ ซี สั่งจ่ายนะครับ ระบบชาร์จไม่ได้มีปัญหานะเพื่อนครับ เราก็สามารถใช้ตัวเดิมได้นะเพื่อนครับ นะครับ ตัวนี้ที่ชาร์จก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ที่ชาร์จ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มีไฟนะครับ นี่ครับ มีไฟหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไป ใส่ตัว เครื่องใหญ่เขาครับ ตัว Transformer ตัวใหญ่เขานะที่ผมบอกว่าจะพาไปดูครับ อ่ะ เพื่อนครับ ตัดมาอีกทีหนึ่งผมก็เอามาประกอบ นี่คือเจ้าตัวที่เราซ่อมไปนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้มันเป็นรุ่น Transformer นะครับ กด นะครับ ออกมา เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือที่เราโมเสร็จเมื่อกี้นะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมจะลองเรื่องของ ระบบไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตัวนี้มันใช้ได้นะครับ ระบบไฟไม่ได้เสียสามารถใช้แบบเดิมได้เลยนะครับ หลักในการโมตัวนี้นะครับ เอาเสียบไฟแล้วนะครับผมปั๊บนะครับ นะครับ ก็จะชาร์จปกติครับ เวลาจะชาร์จ ก็มาเสียบที่ตรงนี้ก็ชาร์จได้นะครับ แล้วก็ สามารถดูด เป็นตัวใหญ่ดูดได้เลยนะครับ ถอดออกมาก็เป็นตัวใหญ่ดูดได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะ เอาไปใช้งานก็สามารถถอด นะครับเขาก็จะตัด ตัดการชาร์จครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ พอเวลาเราจะใช้ก็กดตัวนี้ครับ นะครับ ดูดไว้ครับ เวลาเลิกใช้ก็กดตัวนี้ครับ นี่ครับ เสร็จครับพอเวลาจะชาร์จก็ เสียบเข้าแท่นครับ นี่ครับก็ชาร์จปกตินะครับ ก็เป็นแบบนี้กันเพื่อนครับ ก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามช่องของเอกเซอร์วิสแล้วก็ช่องของเอกสารพัดจุดๆครับ ทางเพจ Facebook ก็ งานซ่อมเครื่องใช้ฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และ DIY นะครับเพื่อนๆที่จะส่งซ่อมก็เข้าไปที่คอมเมนต์ครับ ทุกคอมเมนต์ของช่างเอกก็จะปักหมุด ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ